โอเควันนี้จะมาว่ากันด้วยเรื่องภาษาบาลีสันสกฤตในภาษาไทย ถ้าถามว่า ภาษาเนี่ยทำไมจะต้องมีภาษาอื่นเข้ามาอยู่ในภาษาเรา จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของวัฒนธรรม ไม่มีภาษาไหนที่เป็นภาษาบริสุทธิ์ และยิ่งได้ติดต่อสัมพันธ์กับคนต่างๆมากขึ้นเนี่ย วัฒนธรรมต่างๆที่มันถ่ายทอดกันเนี่ยมันก็จำเป็นที่จะต้องยืมภาษากันเข้ามา เดี๋ยวนี้เราก็มีคำต่างๆมันจะค่อยๆเข้ามาในภาษาเดี๋ยวนี้อาจจะมีภาษาอังกฤษมากขึ้น หรือบางทีก็อาจจะรับภาษาอื่นเข้ามาทางภาษาอังกฤษก็มีเดี๋ยวนี้เรามีคำว่ากูรูจริงๆก็คือคำว่ากุรุในภาษาสันสกฤต ไม่ใช่คำภาษาอังกฤษ หรือจะมีหลายๆคำบัณฑิตอย่างเงี้ย ก็มีใช้ในภาษาอังกฤษเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยภาษาต่างๆก็จะมีการที่เขาเรียกว่ามีคำยืมกัน เมื่อยืมมาแล้วเนี่ยแน่นอนแหละ มันก็จะต้องเอามาทำให้มันเป็นภาษานั้น ภาษาบาลีสันสกฤตในภาษาไทยก็ต้องเรียกว่าเป็นคำไทยไม่ใช่คำบาลีสันสกฤต ถ้าเป็นภาษาบาลีสันสกฤตจริงๆเนี่ยมันมีวิธีการที่จะถ่ายทอดหรือบอกเล่าเนี่ยเป็นคนละอย่างกับภาษาไทยเพราะภาษาบาลีสันสกฤตมันจะไปใกล้กับภาษาละติน แล้วคำว่าภาษาอังกฤษเองก็ใกล้ภาษาบาลีสันสกฤตมากกว่าภาษาไทยเยอะ มีคำคำหนึ่งซึ่งเราอาจจะนึกไม่ถึงว่ามันมาอย่างไง มันมีธาตุอยู่ตัวหนึ่งภาษาพวกนี้เนี่ยเขาจะเริ่มต้นที่เอา ตัวหลัก แล้วมาเติมปัจจัยให้มันบอกความเปลี่ยนไป แล้วก็เมื่อเวลาที่จะเอาไปเข้าประโยคก็ยังต้องมีการแจกรูปอีกเพื่อที่จะบอกความสัมพันธ์ของคำในประโยคนั้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันจะไม่เหมือนกับภาษาไทยเลยจริงๆแล้ว ในกรณีนี้คือเรื่องของไวยากรณ์และเรื่องของหลักของภาษาซึ่งมีวิธีการสื่อสารที่ต่างกัน คำของเราเอาคำมาเรียงกัน ฉันตีเธอเธอตีฉันฉันถูกตีอะไรก็ว่าไปของภาษาบาลีสันสกฤตไม่ได้ เธอตีฉันเธอก็เป็นอย่างหนึ่ง ตีก็เป็นอีกคำหนึ่งถ้าเปลี่ยนเธอเป็นฉัน คำว่าตีก็เป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะก็คือมันจะมีลักษณะที่จะต้องเปลี่ยนรูปตลอดเวลา เปลี่ยนเพื่อที่จะบอกความสัมพันธ์มันก็ดีอยู่อย่างเหมือนกันมันไม่ค่อยมีบุพบทเท่าไหร่เพราะว่ามันใช้วิธีการบอกข้างท้ายอยู่แล้ว มีประโยคซึ่งมหาสายันก็จะต้องอาจารย์ทั้งหลายเรียนภาษาบาลีก็จะมีสูโทโอทนังปัจจติอะไรพวกนี้ มันจะบอกของมันอยู่แล้วว่าอะไรมันเป็นประธานอะไรมันเป็นกรรมหรืออะไรมันเป็นตัวกริยา เมื่อเวลาที่ยืมคำต่างๆเข้ามาเนี่ย เราไม่ได้ยืมไวยากรณ์ยืมก็จะยืมก็ยืมน้อยมากเพราะว่ามันไม่มีลักษณะที่จะยืมไวยากรณ์กันได้อย่างภาษาไทยเนี่ยเราอาจจะยืมลักษณะการประกอบคำมาบ้าง อย่างเช่นคำเรื่องคำสมาส มันก็คือคำผสมของในภาษาบาลีสันสกฤตนั่นแหละ แล้วถ้าสมมุติว่ามันมีการเปลี่ยนคำเมื่อเวลามาเชื่อมต่อเปลี่ยนเสียงก็จะมีอาการที่เขาเรียกว่าเกิดการสนธิสนธิแปลว่าการที่เอามาวางรวมกันมาต่อกัน อย่างเช่นราชะกับโอวาทเป็นราโชวาท แต่ว่าในกรณีหนึ่งเนี่ยบางทีภาษาไทยจะเกิดอาการที่คำผสมที่มีคำบาลีสันสกฤตกับคำไทยปนกัน แล้วก็อ่านเหมือนคำสมาสคือมีการอ่านเสียงเนื่องอยู่ตรงกลาง อย่างเช่นคำว่าพลเมือง หรือราชวัง พวกนี้เป็นคำไทยจริงๆแล้วเป็นคำผสมแบบไทยแต่มีคำว่าราชะมีคำว่าพละซึ่งอยู่ข้างหน้าแต่เราก็มาออกเสียงเป็นแบบภาษาบาลีสันสกฤตเหมือนกันทีนี้ก็บางทีก็มีปัญหาครูสอนภาษาไทยก็อาจจะต้องหนักอกนิดหน่อยเพราะเดี๋ยวนี้เขาออกประถมศึกษา มัธยมศึกษาอุดมศึกษาจริงๆแล้ว ตั้งแต่เกิดมาแต่อ้อนแต่ออกครูบาอาจารย์สอนมาเขาอ่านประถมศึกษา มัธยมศึกษาอุดมศึกษาไม่จำเป็นที่ต้องอ่านเป็นคำสมาสเสมอไปพจนานุกรมบังคับเรื่องตัวสะกด ไม่เคยบังคับเรื่องการอ่านออกเสียงเพราะฉะนั้นเนี่ยออกเสียงเอาเป็นประมาณว่าไพเราะเพราะฉะนั้นถึงเวลาอ่านกลอนอ่ะ ใครจะอ่านพระจันทร์ จรสว่างกลางพโยม เคยได้ยินใช่ไหม ในเพลงปี่ว่าสามเจ้าพามเอ๋ย ยังไม่เคยชมชิดพิสมัย ถึงร้อยรถบุปผาสุมาลัยจะชื่นใจเหมือนสตรีไม่มีเลย พระจันทร์ทรจรสว่างกลางพโยมอ่านพระจันทร์จรสว่างกลางพโยมไม่ได้เพราะต้องการสัมผัสอ่ะแล้วจะบอกว่าผิดไหม ถ้าในภาษาเดิมเขาก็จันทระ คนไทยออกได้ที่ไหนจีบปากให้ตายก็ออกไม่ได้นะจันทระ หรือว่าบังคับให้ออกจันทรุปราคาอย่างเงี้ย ทุกคนก็ออกจันทรุปราคา ถ้ายายผมนะเซ็นทรัลอ่ะ ไอเสียงเทระเนี่ยมันไม่มีในภาษาไทยอ่ะควบกล้ำมันเนี่ย ยายก็ออกเซนสั้นทุกทียายจะไปเซนสั้น ก็ทอรอมันออกซอถูกไหม ไม่มีใครออกทราบ นะ แล้วก็เขมรเก่งเขมรนี่เขายืมคำว่า drop เยอะมาเนี่ย ไทยออกว่าซับเขมรออก drop เพราะฉะนั้นเขมรก็ออกใกล้ได้กับเรามากมันขึ้นอยู่กับว่าอะไรมันเป็นอะไรนั่นทีนี้ในกรณีแบบนี้ จะเห็นว่า เมื่อเวลายืมมาแล้วเนี่ย เป็นคำไทยแล้วก็ต้องออกเสียงแบบไทยอ่ะ ไม่ได้ออกเสียงแบบบาลีสันสกฤตมันทำไม่ได้ คำว่าลักษณะเนี่ยสันสกฤตออกว่าลักษณะ คนไทยออกไม่ได้อะปั้นไงก็ไม่ได้มันก็เหมือนคำว่าฟุตบอลน่ะ ใครดัดจริตออกฟุตบอลอะ คนก็หันหน้ามาอะไรนะฟุตบอลเคยได้ยินเคยดูโฆษณาเนชั่นแนลไหม ที่สมพงษ์พงษ์มิตรก็แสดง อันนี้ก็ national national สมพงษ์เมืองไทยเขาเรียกเนชั่นแนล <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเวลาที่ยืมมาแล้วเนี่ยอย่างแรกเลยอ่ะเสียงมันเปลี่ยน มันไม่สามารถที่จะออกเสียงได้เหมือนเดิมอ่ะเป็นไปไม่ได้ ถึงเราจะยืมคำเขมรคำจีนคำอะไรมาก็แล้วแต่เสียงมันต้องเข้ามาในระบบเสียงภาษาไทย เสียงที่อยู่ในภาษาแต่ละภาษาเนี่ย อาจจะมีเสียงที่เหมือนกันได้และไม่เหมือนกันได้ อย่างเราไม่มีเสียงชั่วอย่างเงี้ยมันไม่มีอ่ะ เมื่อก่อนเนี่ยเบรก็ไม่มีนะบราวน์เนี่ยออกไม่ได้หรอกบรีสนี่โอเคอ่ะพอเป็นบอรอออกไม่ออกควบกล้ำไม่ค่อยได้เพราะว่าภาษาไทยมันไม่มีชุดนั้นอยู่ คนจีนเนี่ย ไปให้ออกเสียงเฟอคนจีนก็ไม่มีปัญญาออกเฟอก็เป็นหัวเดีย สีฟ้า ใช่ป่ะหรือบางทีเนี่ยนะ เสียงบางเสียงก็ต้องมาเปลี่ยนให้มันเป็นเข้ากับเรา อย่างเช่นคำว่าปรมะอย่างเงี้ยเราก็ออกบรมอ่ะ เราไม่ออกปรมะไม่มีใครออกปรมะนอกจากจะไปอยู่ในกลอนหรืออยู่ในฉันจะบังคับว่าต้องอ่านว่าปรมะก็แล้วแต่กรณีเพราะฉะนั้นแล้วเสียงก็จะเปลี่ยนไปตามนั้นโดยเฉพาะยิ่งในภาษาไทยเนี่ย ไม่มีเสียงโคสะเสียงโคสะในภาษาไทยน้อยมากเสียงที่มันออกแล้วมันก้องก้องอ่ะ มันก็ตัววอแหวนเนี่ย ฝรั่งมีสองตัวถูกไหม มันมีเวอร์กับเวอร์ คนไทยไม่มีหรอก เราไม่เคยเรียกว่าซิวีนัส ใครเรียกซิวีนัสมันไม่มีอ่ะ เขาเรียกว่าซิวีนัส <laughs> ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันต้องมาเข้าระบบเสียงเราอะ <coughs> ภาษาไทยเนี่ยจะเห็นว่า เดี๋ยวนี้เขาสอนภาษาไทยเขาสอนแปลกๆถ้าสอน เอางี้ครูสอนภาษาไทยเนี่ย บางทีก็อาจจะใช้ ระบบไวยากรณ์แบบบาลีสันสกฤตสอนภาษาไทยได้เหมือนกันนะ สามารถเหมือนกันแต่ทีนี้ว่าไม่มีกระดานจะเขียน ภาษาบาลีสันสกฤตเนี่ยเขาของเราเนี่ยเรายืมเข้ามาทั้งชุดแหละ แล้วเราจริงๆแล้วเราก็เรียงลำดับ ดีกว่าภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษเรียง A B C D ไม่รู้เอาอะไรมาเรียง ภาษาบาลีสันสกฤตเนี่ยเรียงลำดับอักษรเนี่ยตามฐานที่เกิดหมายความว่าลิ้นมันไปแตะอะไรตรงไหน ถ้าแตะที่คอมันก็เป็นเสียงกะขะของเขาใช้สระอะนะกะขะฟังดีๆนะเกเก เง กะคะ เคเช เงี้ย ภาษาอีสานยังมีนะเงี้ย ภาษากรุงเทพไม่มี ตอประตากคนไทยออกไม่ได้เลยออกเป็นเสียงตอเต่าก็ ขะดะดะ งะ นอนเนนคือนอถ้าไปฟังพระธรรมยุทธ์สวดบุตธังสรณังฮะ เวรมณีนั่นน่ะคือเสียงตัวนอเนาะ ภาษาไทยก็ไม่มีตอเต่าโอเคตาถาแต่เราแขกเขาออกตาตอเต่าทะ ถอถุงเด้อ ทอทหารน่ะคือเท่ากับเสียงดอเด็ก เราเอาเสียงทอทหารมาออกเป็นเทอเท่ากับถอถุงซะแล้ว เพราะฉะนั้นพอมันเกิดมีเสียงดอเด็กมันก็เลยต้องเอา ลบเอาหัวหยักต่อเต่าขึ้นมาซะเป็นดอเด็ก ปอปลาก็เหมือนกันมันมีเปอร์ เพอ ตัวพอพานอ่ะแขกออกเบอร์ คำว่าพานในภาษาไทยอ่ะแขกออกว่าบาละ คำว่าพลออกบาละ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอถึงมีเสียงเบอร์ในภาษาไทยทำไงตัดหางปอปลาออก เอามาเป็นบอใบไม้ ทีนี้ถึงเวลานั่น ภาษาไทยจะเห็นว่าแล้วทำไมเรามาออกเป็นเสียงเหมือนกันหมดแล้วมีทำไมมันตั้ง 5-6 ตัวล่ะ ก็เขียนขอไข่ตัวเดียวไม่ได้เหรอ ไม่ได้เพราะว่าขอไข่มันอยู่ข้างบนนู่น คอควายคอคนคอระฆังมันอยู่ข้างล่างนี่ ภาษาไทยมันมีเสียงคู่ กันระหว่างเสียงสูงกับเสียงต่ำ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะต้องจัดลำดับใหม่ถูกไหมวิธีการต่างๆเนี่ยถ้าเห็นไหมว่าถ้าเขียนตามลำดับอย่างเงี้ย จะง่ายไม่ต้องไปทั้งไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง จริงๆแล้วถ้าเขียนให้มันลงล็อกตามวรรคและตามที่เกิดเนี่ย จะเห็นว่าพยัญชนะ แถวแรกเป็นอักษรกลางกจดดบป เห็นไหม กับออ่าง เป็นเสียงกลาง แถวที่สองเป็นอักษรสูงกับสอสามสอกับหอหีบ จบแล้ว แถวที่สามที่สี่เป็นอักษรที่เสียงซ้ำกับอักษรสูงจึงเรียกว่าอักษรคู่ เมื่อเวลาจะผันวรรณยุกต์ต้องเอามาปนกับอักษรสูง สมมุติว่ามีคำมีเสียงเคกับสระอาจะผันให้ครบสามัญโท สามัญเอกโทตีจัตวา เครื่องหมายวรรณยุกต์ไม่จำเป็นจะต้องตรงกับเสียงวรรณยุกต์ตกลงไหม หรือไม่มีเครื่องหมายวรรณยุกต์เลยก็สามารถเป็นเสียงวรรณยุกต์ได้ คออา คาต้องใช้คอควายเขียน ขออา ขาเป็นเสียงจัตวาไม่ต้องใส่ไม้เลย ทีนี้ถึงเวลาจะเขียนคาขาคาขาขาทำไงต้องใช้ทั้งคอควายทั้งขอไข่อะ ทีในกรณีเสียงงองูนอหนูนอเนน มอมาอะไรพวกนี้ทำไงยอยักษ์เราไม่มีอะไรจะคู่ถ้าเกิดอยากจะพูดงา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 ทำไง ก็ไปเอาอักษรสูงอักษรกลางมานำมันดิ ก็จบภาษาไทยจบแล้วอะถ้าสอนตามตารางเนี่ยภาษาไทยการผันวรรณยุกต์เนี่ยจบภายใน15 นาทีนะ สามารถที่จะทำได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าอะไรก็ตามที่เป็นเสียงที่ขึ้นต้นด้วยคอควายคอระฆังก็ดีชอช้างชอกระเชอก็ดีทอรมุนโททอผู้เฒ่าทอทหารทอธง พอพานพอสำเภามาถึงเมืองไทยแล้ว สูญเสียการสั่นสะบัดของเส้นเสียงทั้งนั้น มันจะกลายมาเป็นเสียงเดียวกับไอ้ขอไข่ไอ้ขอไข่อะไรทั้งข้างมาข้างหน้านั่นแหละ พอถึงเวลามีอีกอันหนึ่งก็คือว่า แล้วเสียงเซอร์ในภาษาไทยอ่ะ มันมีเสียงต่ำด้วยอ่ะ เราก็เลยต้องเอาชอช้างมาเจาะหัวซะเป็นซอโซ่ พอเสียงเฟอร์ไม่มีในบาลีสันสกฤต ทำไงดีอ่ะเอาพอพึ่งมาต่อขาเอาพอพามาต่อ ขึ้นไปมันก็เลยเป็นฟอฝากับฟอฟัน จบไหมภาษาไทยเติมทีนี้หอหีบก็มีเสียงคู่ตามอีกอ่ะ ก็เอาออ่างมาขมวด <laughs> ก็เป็นหอนกฮูก เพราะฉะนั้นเมื่อสมัยก่อนเวลาเรียนในแบบเรียนภาษาไทยเขาจะมีคำพูดว่าพยัญชนะเดิมเติมกลาง เพราะฉะนั้นเดิมก็คือเดิมมีบาลีสันสกฤตเติมคือภาษาไทยเติมกลางก็คือมีใช้ด้วยกันทั้งคู่ทั้งสองภาษา ภาษาบาลีสันสกฤตไม่มีวรรณยุกต์เลย ตกลงไหมคือมันอาจจะมี intonation มี stress เสียงอะไรมีอะไรแต่ว่ามันไม่มีวรรณยุกต์ภาษาเรามีวรรณยุกต์แต่ปกติเราก็ไม่ได้เอาภาษาเราขึ้นมาเอาภาษาบาลีสันสกฤตมาเติมเสียงวรรณยุกต์ได้น้อยมาก ยกเว้นแต่ไอ้ที่สะกดมีหอหีบติดมาแล้วก็มักจะมี เช่นคำว่า เสน่ห์ แทนที่จะเป็นเสน่หะของเราเอาเป็นเสน่ห์ นอกนั้นเนี่ยคือออกเสียงตามภาษาไทยเลยมาก็สนิทไม่ได้ออกว่าสนิท ใช่ไหม หรือว่าบางทีเหมาะ แปลงเลยอ่ะเพราะว่าไม่สามารถจะออกได้อย่างเช่นคำนี้หรูหรามากเลยนะเวลาออกเสียงอะไรจริงๆแล้วมันก็แปลว่า ภาษาเดิมคือเชรชมัน ภาษาไทยออกว่าสเลด ภาษาบาลีว่าเสมหะ ภาษาสันสกฤตเป็นเชรชมันออกไม่ได้ออกมาเสลดอ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วระบบเสียงต่างๆเนี่ยครูที่สอนภาษาไทยก็ต้องไปดูว่าระบบเสียงเรามันเป็นยังไงระบบเสียงบาลีสันสกฤตเป็นไงเวลามาแปลงเป็นภาษาไทยแล้วมันจะเป็นยังไง ง่ายๆเลยนี่นะเราจะออกเสียงมันเป็นตัวสะกดซะเยอะ เราจะรวบคำซะเยอะเราไม่ได้ออกทีละพยางค์แบบภาษาบาลีสันสกฤตภาษาบาลีสันสกฤตนี่เป็นภาษาที่ดีอยู่อย่างออกเสียงไงก็ต้องเขียนกันนะยิ่งสันสกฤตยิ่งแย่นะ คำที่เข้ามาชนกันอยู่ในประโยคเนี่ยถ้าออกเสียงอย่างไรก็จะต้องเขียนนะ ภาษาอังกฤษไม่เขียน ภาษาอังกฤษ water เนี่ยอเมริกันออก water ไม่เห็นเปลี่ยนตัว T เป็นตัว D ใช่ป่ะแล้วคำว่า water เนี่ยไม่ใช่ว่าภาษาบาลีสันสกฤตไม่มีนะ ภาษาบาลีสันสกฤตเนี่ยมีคำว่า ภาษาสันสกฤตก็แล้วกันอุทธาตเนี่ยแปลว่าเปียก ถ้าเห็นตัว U เป็น W E หรือ A เห็นตัว D เป็นตัว T มันก็คือคำว่าธาตุของวัดเวทใช่ป่ะเป็นคำเดียวกัน หรือ water เติมเรก็เป็น water แต่เดี๋ยวนี้เขาก็เขียน er แทนที่จะเขียน re ภาษาสันสกฤตคือคำว่าอุดระ ถ้าเอาอากะเติมไปว่าสิ่งที่เปียกก็คือคำว่าอุดกะภาษาไทยว่า ใครนึกออกไหม อุทก ภาษาบาลีสันสกฤตออกว่าอุดกะจริงๆแล้วคำว่าวัดก้าในภาษาละตินในภาษารัสเซียแปลว่าน้ำก็คืออุทกอ่ะอุดระ แต่มันก็ว่าคำว่าอุดระที่แปล water เนี่ยนะคำรากเดียวกับ water เนี่ยเราใช้ไหม เราเคยมีใช้ไหม มหาสมุทระไง มหาสัมอุดระแปลว่าที่ที่น้ำมารวมกันใหญ่ๆเพราะนี่เป็นเรื่องหนึ่งที่จะต้องดูว่าระบบเสียงเปลี่ยนโอเค ระบบคำเราเอามาใช้บ้างแน่นอนเรารับคำสมาสเข้ามาเยอะ ถ้าถามว่าทำไมเรารับคำสมาสเข้ามา เพราะว่าภาษาบาลีสันสกฤตมันเป็นภาษาวิชาการถูกไหมภาษาบาลีสันสกฤตนี่เป็นวิชาขั้นสูง เมื่อก่อนเนี่ยเขามีเรียนกอข้อใหญ่กับกอข้อเล็ก กอข้อเล็กก็คือใช้เขียนคำไทยมันพอแล้ว กอข้อใหญ่คือต้องมีอีพวกตอปตักนอนนินทอสันฐานอะไรมุอีกเยอะ ก็ต้องมาเรียนชั้นสูงขึ้นไปนี่เป็นวิชาชั้นสูงเขาเรียกเรียนกอข้อใหญ่ถึงจะไปเรียนภาษาบาลีสันสกฤตได้เพราะงั้นตัวอักษรมันมาไม่ครบมันไม่รู้เรื่องอ่านไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถึงเวลาในเรื่องของคำเนี่ยที่จะยืมมาใช้เนี่ยแน่นอนล่ะ ถ้าคนที่สอนภาษาไทยสนใจเนี่ยสามารถจะศึกษาแบบนี้ก็ได้ ไปดูซิว่ามันใช้ในข้อความแบบไหนมากกว่ากัน ในชีวิตประจำวันใช้ไหม คำในชีวิตประจำวันที่ใช้บาลีสันสกฤตนี่ก็แปลกเพราะบางทีมันเป็นคำธรรมดาซึ่งเราควรจะมี แต่ทำไมเราไม่มียกตัวอย่างเช่น คำว่า ชีวิต ทำไมต้องยืมภาษาบาลีสันสกฤต ยีวิตะเนี่ยจริงๆแล้วมันแปลว่ามีชีวิตแล้วจริงๆมันเป็น past participle มันเติม ed คำบางคำซึ่งทำไมเราไม่มีเหรอถามว่ามีไหม มีแต่เลิกใช้คำว่ามิ่งไง มิ่งขวัญตัวนั้นแปลว่าชีวิต แต่เราไม่ใช้คำบางคำเนี่ยแปลกก็ไม่ต้องบาลีสันสกฤตหรอก บางคำเนี่ยมันไม่เห็นจะต้องใช้คำอื่นเลยนี่จมูกเนี่ย เอาเขมรมาใช้เอาคำเดิมของเรามีไหม มีดั้งไง คำเดิมของเราคือดั้ง ประหลาดอะทำไมเราจะเอามาใช้ ในกรณีของภาษาบาลีสันสกฤตเนี่ยทางที่เข้ามามากที่สุดก็คือเรื่องของวิชาการในสมัยเก่า และเรื่องทางศาสนาแน่นอนศัพท์มันเข้ามาเพราะแปลไม่ได้ ลองแปลคำว่านิพพานดูสิ แปลได้ไหมล่ะ แปลไม่ได้หรอกอายตนะ เอาแปลว่าแดนต่อฟังไม่ค่อยรู้เรื่องฟังอายตนะรู้เรื่องมากกว่านะ หรือขันธ์ห้าอย่างเงี้ย ลองแปลดูสิแปลไม่ออก ภาษาจีนเขายังพยายามมากกว่าเรานะภาษาอังกฤษยิ่งต้องพยายามใหญ่เลยเพราะเขาไม่ค่อยทับศัพท์ภาษาไทยเวลาแปลจากบาลีทีง่ายทับศัพท์มันไปเลยหรือบางทีภาษาไทยชอบแปลบาลีเป็นสันสกฤต สังเกตป่ะสัทธาอันว่าพระศาสดา สัทธาเป็นภาษาบาลีศาสดาเป็นภาษาอังกฤษ ได้เป็นภาษาสันสกฤต จริงคำว่าศาสดานี่น่ากลัวนะ แปลว่าผู้ที่เคี่ยนตี ศาสดานี่ก็มีสิทธิ์คำว่าศิษยะออกจากธาตุเดียวกันชาสธาตุแปลว่าเคี่ยนตีเหมือนสัตราวุธ ธาตุเดียวกับคำว่าศาสดา เป็นคนที่คอยเคี่ยนตีลูกศิษย์ให้ได้ลูกศิษย์เนี่ยแปลว่าผู้อันศาสดาพึงเคี่ยนตี เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คำว่าศิษย์กับศาสดาในภาษาบาลีสันสกฤตน่ากลัวกว่าของเราเราเรียกลูกศิษย์ว่าลูกอะ ตีมันไม่ลงทีอะตีเดี๋ยวนี้เขาจับด้วยนะ ใช่ไหมเขาห้ามตีเด็ก ภาษาไทยเนี่ยเป็นภาษาที่แปลกนะ เรียกลูกศิษย์เป็นลูกไง เคยได้ยินหม่อมหลวงปิ่น สอนมันหม่อมหลวงปิ่นนั้นแต่งกลอนไว้อันหนึ่ง เขาบอกว่าเรียกผู้มาศึกษาว่าลูกศิษย์ ผู้ใดได้คิดบ้างหรือไม่ ว่าเป็นศัพท์พิเศษของเทศไทย ยกศิษย์ให้เป็นลูกถูกทำนอง อันมนุษย์น้อยใหญ่ในโลกนี้ ย่อมรักลูกไม่มีเสมอสอง ย่อมเห็นลูกมีค่ากว่าเงินทอง ลูกศิษย์ของครูก็เป็นเช่นนั้นเอ่ยเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างครูกับลูกศิษย์เนี่ย เยอะเดี๋ยวนี้ให้ศิษย์ฟ้องครูได้ไม่ถูกแสดงว่าออกกฎหมายมาไม่ดูวัฒนธรรมตัวเอง ทำลายไอ้สิ่งที่ดีๆซะ โดยที่ยกไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ได้มากอะมากำกับไอ้สิ่งที่ทำให้สิ่งที่ดีหายไปก็ไม่ค่อยถูกเหมือนกัน ก็แล้วแต่กรณีทีนี้พูดถึงคำเวลาในภาษาบาลีสันสกฤตเนี่ยคำเนี่ยมันแยกกันค่อนข้างเด็ดขาด คือถ้าปกติแล้วคำในภาษาเนี่ยมันจะมีคำใหญ่อยู่สองหมวด ก็คือคำที่เรียกชื่อ กับคำที่แสดงอาการ จริงๆแหละแสดงอาการที่เสถียรก็มีอย่างพวกเป็นพวกอยู่อย่างนี้มันเสถียร แต่ว่าอาการคือเคลื่อนไหวอ่ะเพราะฉะนั้นมันจะมีอยู่สองคำนี้เป็นหลักถ้ามันมีคำขยายคำที่บอกชื่อ มันก็เป็นคำคุณศัพท์ ถ้ามันขยายคำที่บอกกริยามันก็เป็นคำวิเศษนี่ภาษา เราจะถนัดภาษาอังกฤษเพราะเวลาเราเรียนภาษาอังกฤษเราต้องเรียน noun คือคำนามคำกริยาคือ verb ถ้ามันเป็น ad ของ adjective ก็คือมันไปติดอยู่กับคำนามขยายคำนามถ้ามันเป็น ad ของ verb มันก็ไปติดอยู่กับ verb นี่คือสี่คำหลักแล้วล่ะ ถ้าอยากจะเชื่อมกันก็มีคำเชื่อมภาษาไทยเขาเรียกยืมบาลีสันสกฤตเรียกสันธานถ้าเชื่อมกันในระหว่างคำก็เป็น preposition เป็นบุพบท ก็เป็นอีกอันหนึ่งหรือว่าจะมีคำอุทานเพิ่มขึ้นอะไรก็แล้วแต่ นี่ในภาษาไทยเนี่ยไม่ค่อยชัด ใช่ป่ะ เช่น ยกตัวอย่างคำว่าขาวเงี้ย คิดว่าเสื้อขาวอะขาวเป็นกริยาหรือเป็นคำขยาย เป็นคุณศัพท์ ถ้าเติมคำว่าเสื้อขาวแล้ว ขาวเป็นคำกริยาถูกไหม ถ้าบอกเสื้อขาวขาว เป็นคุณศัพท์ เป็นกริยาไม่ได้ นะถ้าสมมุติว่า ลักษณะอย่างเงี้ย ภาษาไทยเนี่ยเพราะฉะนั้นคำมันเวลามันเปลี่ยนที่ไปหรืออะไรที่ไปบางที เขาเรียกวจีวิภาคหรือว่า คำมันเปลี่ยน จากคำนามเป็นคำกริยาก็ได้จากคำกริยากลายเป็นคำนามจากคำขยายมาเป็นคำสามารถทำได้ แม้แต่ในเข้าไปในประโยคแล้วเนี่ย เวลาพูดไปเนี่ยบางทีมันก็ เอาไม่ต้องเป็นประโยคเอาแค่คำก่อน ไอ้ที่เวลาที่เขาแต่งวันพฤหัสแล้วผูกคอไปเด็กผู้ชายไปเขาเรียก ตรงกับอนุกาชาดเขาเรียกอะไรนะ ลูกเสือ แล้วเลยถ้าจะพูดว่าลูกของเสือทำไง ไม่เคยมีใครสังเกตใช่ไหมว่าเราเป็นไปเองโดยอัตโนมัติไง ไอ้พวกเนี้ยแต่งลูกเสือ ไปเอาลูกเสือมาดูสักตัว ใช่ป่ะ ไม่คือบางทีเราไม่ได้นึกถึงไงแต่เราพูดของเราได้เองแล้วคนก็จะเข้าใจเองว่าเราหมายถึงอะไร ลูกเสือกับลูกเสือ คนละความหมาย คนละอย่างเพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะมีระบบอะไรของมันที่จะบอกอะ แต่ในขณะที่คำภาษาบาลีสันสกฤตคำว่าเมตตาเงี้ย ถ้าเราบอกว่ามีเมตตาเป็นคำนามถูกไหม แต่ว่าไม่เมตตาฉันเลย เป็นคำกริยา จริงๆแล้วในภาษาบาลีสันสกฤตเป็นคำนามไม่มีสิทธิ์เป็นคำกริยาเลย เมตตากรุณาเนี่ย อนุโมทนาอุ้ยอนุโมทนาสาธุอนุโม เป็นกริยาในภาษาไทยภาษาบาลีสันสกฤตเป็นคำนามเป็น action noun อนุโมทนาเป็นอาการนาม ไม่สามารถเป็นคำกริยาได้เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยครูภาษาไทยก็อาจจะชี้ให้เด็กเห็นได้อะ ว่ามันเป็นยังไงแล้วเด็กก็จะ ได้คิดอะว่ามันมีลักษณะที่มันต่างกันมันมีอะไรต่อมีอะไรถ้าเด็กถามว่าเรียนทำไมแล้วพูดภาษาไทยตั้งแต่ต้นอะ ก็ถ้าอย่างนั้นนะถ้าขายอ้อยควั่นเราพอ ถ้าจะไปเรียนหนังสือต่อไม่ได้ <laughs> มันก็จะต้องเรียนให้รู้ว่ามันคืออะไรถ้าไม่งั้นก็ไปขายอ้อยควั่นแต่พอไม่ต้องรู้มาก ไม่ต้องรู้มากก็ได้ ทีนี้ถึงเวลาที่เข้ามาอยู่ในประโยคหรืออะไรต่อมีอะไรเนี่ยครูก็สามารถจะชี้ให้นั่นได้เมื่อก่อนในแบบเรียนภาษาไทยเนี่ย ท่านพระยาอุปกิตศิลปสารจริงๆจะว่าท่านบอกว่าเป็นเพราะว่าท่านรู้ภาษาบาลีสันสกฤตมากแต่จริงๆแล้ว เวลาที่ท่านวางไวยากรณ์ภาษาไทยเนี่ยค่อนข้างจะเอียงไปทางภาษาอังกฤษซะเยอะ สมัยพวกเราเรียนเราต้องเรียนเอกถประโยค อเนกถประโยคสังกรประโยคถูกไหม เอกถประโยคคือประโยคความเดียวอ่ะเหมือนกับ this is a boy อ่ะ อเนกถประโยคก็มีหลายความ สังกรประโยคมันก็ปนกันมา อยู่ข้างในนั้น อเนกถประโยคเนี่ยสองประโยคเพียงเท่าๆกันน้ำเน่าเพราะยุงชุม ยุงชุมน้ำท่อน้ำเน่าอะไรเงี้ย เราก็ต้องท่องมันเป็นศัพท์ใช่ไหมล่ะอันวยาเนกถประโยคพยติเลกถประโยค <laughs> ยังจำได้กันแล้วเฮ้ยใครจำได้ใช่ไหม พอถึงสังกรประโยคเนี่ยคือประโยคซ้อนเข้าไปข้างใน เขาบอกว่าคนข้ามถนน คนเป็นครูคนที่ข้ามถนนเป็นครูฉัน นี่คือซ้อนกันเข้าไปเป็นประโยคเดียวกัน เพราะฉะนั้นที่ซึ่งอันจริงๆแล้วภาษาไทยเนี่ยไม่ควรจะใช้เยอะเพราะมันจะสับสน ในกรณีนี้แต่ประโยคต่างๆเหล่านี้เนี่ยลักษณะประโยคต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็มีสอนในภาษาบาลีสันสกฤต ว่าให้รู้ว่าอะไรมันไปกับอะไรแต่ในบาลีสันสกฤตเนี่ยเวลาที่จะบอก ในประโยคนี่เขาจะบอกเป็นในแง่ของความเกี่ยวข้องกันของคำในประโยคนั้นๆมากกว่า เขาจะเรียกว่ากยสัมพันธ์เรียกว่าวากยสัมพันธ์คือความเกี่ยวข้องกันอยู่ตรงนั้นภาษาไทยในเวลาเรียงกันแล้วก็คือเรียงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ครูจะต้องนึกอะไรบ้างเวลาที่จะสอนบาลีสันสกฤตในไทยก็ต้องนึกถึงระบบเสียง นึกถึงระบบคำ นึกถึงระบบประโยค ว่ามันเป็นยังไงแล้วมันอาจจะทำให้นักเรียนเรียนได้กระจ่างชัดขึ้น ไม่ถามว่าเรียนไปแล้วมีประโยชน์อะไรนอกจากยืมคำแล้วที่มาใช้แล้วเนี่ย มีลักษณะอีกอันหนึ่งคือเวลาที่เราจะต้องการให้อะไรมันเป็นศัพท์ เราก็มักจะต้องไปหยิบจากภาษาบาลีสันสกฤตมาใช้ก่อนอย่างเช่นตอนนี้ยังกำลังเถียงกันเรื่องอะไรนะ Big Data เลยข้อมูลมหัด ก็ไม่จริงๆคำว่ามหัดกับคำว่ามหันเป็นคำเดียวกัน มหธาตุเนี่ยมันแปลว่าใหญ่ ลง ant เป็น present participle เหมือนลง ing ถึงเวลาที่เวลาบางทีเอาไปใช้เนี่ยมันรูปอ่อนมัน เสียงนอมันหายมันก็เป็นมหัดแทนที่จะเป็นมหันต์ แต่ที่ของเราก็เรียกมหันตะหรือไม่ก็เรียกมหันไปเลยการันมันซะ ไม่ให้นั่นคำว่าการันนี่ก็เหมือนกันจริงๆแล้วการันเนี่ย ใส่ในตัวท้ายเพราะการันแปลว่าตัวท้าย แม้นเขียนคำว่าชาลส์นะโอ้โหลอลิงก็การันรอเรือก็การันเอ้ยลอลิงไม่การันการันรอเรือมาการันสอเสืออีก จริงๆไม่ได้สมัยก่อนไม่เคยสมัยก่อนเขาก็รันสอเสือตัวเดียว เขาเขียนหนังสือให้คนอ่านหนังสือออกอ่านเขาไม่ได้เขียนให้คนอ่านหนังสือไม่ออกอ่าน เพราะฉะนั้นก็ต้องอ่านว่าชาลส์ ต่อให้ไม่การันตัวรอก็ต้องออกว่าชาลส์